เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คลิปนี้ผมเจอคุณป้าคนหนึ่งในสวนสาธารณะนะครับ เขาออกกำลังกายแล้วเขาก็ล้มลงนะครับ
ฟังนะคะป้านะ
โอ้ยอะไรนะก็อยากออกกำลังกายก็เลยทำมันก็เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับเนี่ย ผมจึงแนะนำให้ไปที่ยิมแห่งหนึ่ง มีคนที่ผมรู้จักที่เขารู้ว่าควรออกกำลังกายยังไงไม่ให้ล้ม
สำหรับผู้สูงอายุคนไหนนะคะ ที่กังวลว่าตัวเองจะล้มหรือเปล่านะคะ เรามีการ test นะคะ เรียกว่า Time Up and Go Test นะคะ ซึ่งจะเริ่มจากการนั่งแล้วก็ลุกขึ้นเดิน 3 เมตร แล้วก็หมุนตัวกลับ แล้วก็กลับลงมานั่งเก้าอี้ค่ะ ใครที่ใช้เวลามากกว่า 15 วินาทีก็คือเสี่ยงล้มนะคะ เป็นตัวเลขคร่าวๆประมาณ 15 วินาทีคือเสี่ยงล้มค่ะ
แล้วก็ยังมีเครื่องแห่งอนาคตนะครับ ที่ตอนนี้ผลิตขึ้นมาแล้ว เป็นเครื่องวัดอัตราความเสี่ยงที่จะล้ม แล้วก็เป็นเครื่องเล่นเกมที่ทำให้เราฝึกสมอง และฝึกร่างกายยังไงไม่ให้ล้มนะครับผมได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และคนชราครับ
เราจะเริ่มจากการหันหลังให้ผนังนะคะ แล้วก็เอาศีรษะ หัวไหล่ สะโพก พิงกับผนังเอาไว้ จากนั้นเราค่อยๆ ขยับส้นเท้ามาด้านหน้า พร้อมกับงอเข่าค่ะ เท้าเราต้องชี้ไปด้านหน้า หัวเข่าต้องอยู่แนวเดียวกันกับนิ้วเท้าของเรานะคะ ท่านี้เราจะรู้สึกถึงการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ จะรู้สึกร้อนๆนะคะ โดยที่เราจะสามารถค้างไว้ได้ครั้งละ 1 นาทีทำได้ทั้งหมดวันละ 10 ครั้ง โดยที่ตอนทำเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะไม่ใส่ถุงเท้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลื่นค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่นะคะสำหรับการออกกำลังกายในผู้สูงอายุค่ะ เป็นการทำท่าสควอตโดยที่สามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างดี แล้วก็ไม่บาดเจ็บด้วยค่ะ
เครื่องออกกำลังกายเพื่อบริหารกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยนะครับ ก็เป็นแรงต้านที่เกิดจากลมนี้จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีการยืดคลายกล้ามเนื้อเป็นไปอย่างธรรมชาติที่สุด เครื่องเล่นตัวเดียวกันเนี่ยเพื่อบริหารกล้ามเนื้อได้4ท่า ตั้งแต่ท่าแรกก็คือการบริหารกล้ามเนื้อขาอย่างนี้นะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อขาส่วนล่างกล้ามเนื้อที่สำคัญของผู้สูงอายุ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีการเดินมีการทรงตัวที่ดีนะครับนี่ก็คือเป็นท่าที่ 1 ก็คือเรียกว่าสควอตท่าที่ 2 คือการบริหารกล้ามเนื้อขาส่วนล่างเช่นกัน โดยใช้ท่า leg press ท่าที่ 3 คือเพื่อบริหารแขนนะครับผู้สูงวัยก็จำเป็นที่จะต้องมีกล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรงท่า dip ท่าสุดท้ายท่าที่ 4 ในตัวเดียวกันนี้ก็คือท่าชักก็คือดึงขึ้นสร้างกล้ามเนื้อด้านหน้าของแขนให้แข็งแรง ถ้าสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถมาดูได้ที่เว็บไซต์ www.sg.com ครับ
เซฟคลิปนี้แล้วส่งให้กับผู้สูงอายุที่บ้านได้เลยนะคะ
หรือใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยครับ